สวัสดีครับพักเบรกพักเบรกครับซ้อมไปแล้วรอบนึงวันพี่น้องครับพักเบรกก่อนบัดนี่อ่ะเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ตอนน้องก่อนบรรยากาศในช่วงพักเบรกนะครับตอนนี้น้องๆลูกๆทำอะไรกันอยู่นะครับมาดูกันผู้ใดมาเนี่ยมื้อนี้นะครับขออนุญาตถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับผู้ใดเนี่ยนี่พระเอกบอมสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้พระเอกนิกมาแล้วนี่เออเอาเอาสู่โลกสู่เฮาสู้กันต่อไป
สั่งจองไหมนะคะเรียกว่าสิทักไปที่แอปฟ้านะคะแอปฟ้า
ได้ยังขายมาเนี่ย
ฮะ
ได้ยังขายมาเนี่ย
ยังบ่ทันได้ครับนี่
โชคต่อ
กำลังสิไปหาเงินลงทุน
จะกินปลาหวานไหม
เอาของไผนี่
อืมอันนี้น้องๆกำลังทำอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวจังนี่ล่ะถึงได้เขียนซื้อไว้ไง ไม่การยิบผิด
กำลังทำอะไรกันเนี่ย
สวัสดีค่ะกำลังอันขายของค่ะ
อ๋อ
หาค่าน้ำมันมาสอบ
ขายของหาค่าน้ำมันมาซ้อมเอาดีมาก้ดีมากแฟนกับ
ใจดีน้ำฉันแท
เอฟ ซี เหมาได้นะคะ
จ้า
น้องอุ้มขายยังกว่า
น้ำพริกกากหมูค่ะ
น้ำพริกกากหมู
น้ำพริกกากหมูสมุนไพรค่ะสูตรของน้องอุ้มเองเลยนะ
อืมสูตรน้องอุ้มเองทำเองขายเอง
ได้เลย
กินเองด้วย
เฮ็ดมือต่อมือเฮ็ดมือต่อมือค่ะพี่น้อง
ซื้อเองด้วย อ่า <laughs> เอา
สั่งให้เนิร์ดฟิล์มหมิวรวมสามห่อกำลังเอาไปโอน
ลูกๆกำลังไลฟ์สดขายของ
ขอบคุณค่ะพี่
เอาหมดหรือยังเนี่ยหมดหรือยัง
พี่กิตติศักดิ์นะคะสามห่อเส้นแหนบ
อืม
เส้นจากห่อค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอุ้มเขียนบัญชีแป๊บนึง
อืมเอาจดไว้เด้อมันสิลืมเด้อ
ขอกระดาษอันนี้หน่อย
น้ำพริกกากหมูอ่ะพักเบรกสักครู่นะครับ
ค่ะ
อ้าวนี่ก็เตะกีตาร์อย่างเดียวมิวหน่อยนี่ก็ดี
ชอบค่ะ
ชอบกีตาร์เล่นกีตาร์ร้องเพลงเองเอา
หัดมาปีนึงแล้วค่ะ แต่ยังไม่คืบหน้าเลย
หัดมาหัดมา เหรอไปเรื่อยๆลูกเดี๋ยวก็เก่งเอง
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็เก่งเอง
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มือหนาอาจจะเป็นมือนี้เป็นกีตาร์
อ่า
มืออื่นก็สิเป็นอ่ากีตาร์ไฟฟ้าค่ะ อาจจะพัฒนาไปเรื่อยๆมือฮื้ออาจจะเป็นพิณก็ได้
อ๋อลองดู ลองดู ปาดโถเอามามาให้พี่น้องเบิ่งถ้าเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งเนาะเมื่อใดสิเล่นนี่ยังกระบอกเด้อสิได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งน้องหมิวนะครับวันนี้กีตาร์โปร่งค่ะ
ค่ะ
จ้า พักเบรกพักผ่อนสักก่อนบัดนี้อีกสักหน่อยมาซ้อมกันต่อนะคะพระเอกคอยได้จะคลิปเนาะมื้อนี้เนาะพระเอกคอยเนาะ
สวัสดีครับได้หกคลิปแล้วครับ
อืม ฮะ
หกคลิป
ปาดโถโทรศัพท์ไม่ได้หกคลิปล่ะเอามาเอาเอาคากรถเสียเลย
เออเออ
จัดไป
จัดไป
อืม
นะครับ
เนี่ย
บ่แม่นหยังดอก
อืม
ที่เฝ้าหาเฮ็ดให้มันเปิดรายได้พอได้พอได้ค่าโทรศัพท์เพิ่นขึ้น
แมน เหรียญเจ้าได้สีเขียวแล้วเหรียญเจ้านั่นถือว่าได้แล้วผ่านแล้ว
เออเออ นี่
อืมสู้ต่อไป
นี่แหละครับ พี่น้องนี่ของเพราะว่าจะได้หาส่งวัดเพิ่นได้บัดนี้
อืม โอ้ซื้อมาน้ำไผ่อ่ะ
ฮะ
ซื้อมาน้ำไผ่
นี่ละผู้ถือกล้องที่นี่ละควันเพิ่นตัว
<laughs> ว่า
ครับ
เอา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 เดี๋ยวไปหารอก่อนสัตว์
ครับครับ
ติงลิงติงสร้างน้อยมาไป
สร้างธรรมะเราได้ค่ะ
บ่คือว่าท่านเห็นว่ะ
อายุแก่ใดวู้บัดนี้ค่ะ
บ่ โอเคโอเคแล้วนำหาเบิ่งติงลิงติง
<laughs> เป็นยังน้อยค่ะก็เลยน้ำหาสั่งหน่อย
อันบ่เห็นเพิ่นสะดอกว่าว่ากันก็ยังเห็นสอมแบบอยู่เลยเนาะ
ก็ไปกินแต่บอกฮุงอยู่
โอ้แสดงว่ากินตามหงอยู่
แม่นแล้วแล้วสิพักชั่วโมงหนึ่งพักกินชั่วโมงหนึ่งพักชั่วโมงหนึ่งเด้
อ่า โอ้กินชั่วโมงนึงแล้วก็พักอีกชั่วโมงนึงกินอีกชั่วโมงนึง
แมน แมนค่ะ
ปาดกินดูก็บอกตัวนี้
<laughs>
มีกระโต้ใส่ตัวนี้เลยบ่นี่เฮ็ดจังได
บอค่ะยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่ค่ะ
อ๋อมีตัวใหญ่กว่านี้อยู่
อันนี้ใส่สำรองซื้อค่ะ
อ่า
มีมิโต้ใหญ่อยู่ค่ะ
มีโต้มีโต้ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็
เพราะว่าบ่ได้เป็นคนในแสดงล่ำเรื่องเนี่ยแสดงเป็นมีดโต้
จะเป็นมีโตค่ะ
ติงลิงติง
ไปใส่ไปใส่ลำบากค่ะยาตะบาดคนนี่แหละค่ะ
อืมธรรมดาเอาใหญ่กว่านี้อีกเนาะ
เอาใหญ่ก็ดีพะนะครับว่า
อืมตัวนี้เป็นซ้อมมาซื้อ
อันนี้ซ้อมซื้อค่ะ
ตัวนี้เป็นมีดโต้ซ้อมนะครับน่าจะเอาใหญ่กว่านี้เวลา
ตัว ตัวเท่าคนเลยพะนะครับ
เวลาลำจริง
พรว่าแมนตัวสำคนเลย
โอเคจัดไปจัดไปเฮา แม่ดวงดาวก็กำลังจัดเขียนสคริปต์อยู่ เขียนเพลงอืมเอาเอา
เออก็เลยย่ามมาหอด
โอ้แม่ยังสองคนอ่ะคือสัมภาษณ์กันดีแต่นั่น
สัมภาษณ์ครับผมชีวิตนางเอกไฮ
โอ้ชีวิตนางเอกไทยเออดู
นี่อย่างที่บ่ได้รู้ก็ได้รู้เลยพี่น้อง
โอ
เพราะว่าบ่ค่อยได้สัมภาษณ์
้สัมภาษณ์ผ่านซ่อง
ผ่านช่องโลโก้สวัสดีนะครับ
โลโก้น้อย
ช่อง
อืม
พ่อหลอยด้วย
สวัสดีค่ะ
หลอยชาแนล
กำลังสัมภาษณ์กันอยู่ซ่องโลโก้น้อยหมอแซมก้น
สำนักสัมภาษณ์นางเอกให้พี่น้อง เพิ่งหู
มา
อยู่น้ำกันก็บ่ได้ถามที่แค่ไหมพี่น้องก็เลยถือโอกาสถาม
เออ เอาพลังรักโลโก้กำลังกำลังถามนางเอกไฮอยู่เอา
พี่น้องรอรอเบิ่งคลิป
นี่ละเวลาว่างพี่น้องลูกๆทีมงานเฮากะน้องๆกะพากันเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งความเคลื่อนไหวทั่วไปในสำนักงานนะครับก็พอได้ให้พี่น้องได้เบิ่ง
รอดูรอชมคลิปนี้นะเดี๋ยวพี่น้องจะได้
นะครับความคืบหน้า นะครับ การซ้อมลำการซ้อมแดนเซอร์นะครับ ช่วงกลางเว้นนี่ก็ซ้อมลำตกกลางคืนมาก็เป็นซ้อมแดนเซอร์ซ้อมเต้นนะครับคู่คู่เพลงคู่แดนเซอร์เพิ่นก็สิมาประมาณพุ่นละ หกโมงแลงทุ่มหนึ่งพุ่นละนะครับเอา นี่แหละครับบรรยากาศนะครับน้องๆลูกๆก็ได้แยกย้ายกันไปพักผ่อนตามอัธยาศัยเพราะว่าซ้อมไปแล้วรอบหนึงว่างั้นนะครับเนาะ สุ่มนักคนก็สิ แกล้งพระเอกเพิ่น ตั้งแต่คนกับพระกันไล่สด ทั้งพี่กัด เฮ็ดกับเขาวกับน้ำ
บ่ปานใดนะครับรถใหญ่
ว่างว่างจากโลพี่
ตีตีไปร้อยครับตีไปร้อยประมาณ
นี่กินข้าวกินน้ำกันอยู่ทั้งพี่เอา
สวัสดีครับผม
เออสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตีไปร้อยพอดีครับ
สุดไหม
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับพระเอกหมิง
เก่าแหละแต่ว่าเอามาสอยไหม
ผมครับผมชุดเก่าครับผมเอามาสอย้อันคิดตันใส่ไหมครับ
โอ โอ้เอามาสอยลำสิงก่อน
แมนครับบอบอบอครับบอ
ครับโอ้
คนละสอยด้วยเหรอ
คนละสอย
ซ้ำนี่ก็เอาบ่ซ้ำนี่ก็เอาบ่โตให้กูเรียนผ่านไปแล้วก็แล้วดอกโตเอ้ย ซ้ำนู้นก็เอาเนาะ
แก่มุกกันแล้วพี่น้อง
เอ้ยกูผ่านไปได้ก็ได้ดอกห้าลังมุกก็ดีมันบ่ห้ากะทิมเข้าไปก็ได้ดอกโตมันก็จะสเก็บสุมุกมันนั่นแหละโต
คนละสอยเนาะ
เออ
คนละสอยคนละสอย
เต้
ไอ้กับน้องแก่มุก
ตอนนี้กำลังสอยอยู่ครับพี่น้องบ่แม่นลำซิ่งก็สอยได้นะครับ น้องสอยมาซุมือซุมือได้ช่วงนี้นะครับช่วงนี้มาซุมือซุมือเลยซ้อมน้ำหมูเพราะว่าเมื่อกี้
ตอนนั้นบอกซื้อพร้อมใส่ต่อจาก
ตะกี้มาบ่ทันหมู่บาดนี้ก็เลยเข้มข้นแล้วโอเคสู้ต่อไป
แต่ว่ามันจะเป็นคิดตัน
ครับผม น้องซอยน้องซอยกำลังใจทุกท่านครับอันนี้น้องหมิง
คิดตั้งกระจก
นะครับ โอ้ยว่ามันไปใส่สองเถ่ามานั่งไล่สดอยู่ผิดตัวบัดใดอ่ะ
สองเท่าพะนะ
สองเถ่าตัวเฮ็ดจังได บ่เห็นบ่เห็นบ่แม่นบ่มื่นตาบ่เห็น
นั่นแหละ
ตาน่ะมื่นอยู่
สวัสดีพี่น้องสี่ท่านค่ะ
ไว้
สี่ร้อยท่านเข้ามาแล้ว
เออว่าให้ดูดีได้ไหมสี่ท่านมันคือ
เข้ามาแล้ว
สี่ร้อยท่าน
เออก็จะส่องกูขี้ไล่แต่ว่า
ผมก็ยังส่องกูกี่บาทเลยแม่
เอาหัวตะกรวดไปแม่
มีผู้ใดเหมาไปเนาะก๋วยเตี๋ยวเรามีก๋วยเตี๋ยวบ่มานี่
มี
อ่ะ
เดี๋ยวมี
ก๋วยเตี๋ยวแม่ปวงนะครับ
เดี๋ยวมีตามสั่งมี
ตามสั่งก็มีก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับ
อันนี้
พ่อไปแล้วนอนมาเนี่ย
กูเป็นคนหาอย่างเหลวอยู่ในเฮีย
ก๋วยเตี๋ยวก็ตามสั่งนะครับแม่ปวงมาฮอดแล้วนะครับ เอาไม่ยังนี่ไม่ยังเนี่ย
พี่น้องสู้โผสู้คนเลย
หอยหอยหอยยางมาไข่สายยาง
ซุ่มได้เต้นได้กับมิตรการไล่สดมิตรการถ่ายคลิปกันช่วงนี้ ลูกๆน้องๆแต่ละคนก็ขมักเขม้นในการถ่ายคลิปสวัสดีค่ะ อ่าขมักเขม้นในการถ่ายคลิปลงโซเชียลให้พี่น้องดูกันเยอะๆไลฟ์สดไปด้วยเอาจวดจัดไปอันนี้น้องเพียงน้องอาอายน้องยังนี่
น้องคิมมี่
น้องคิมมี่โอ้ยบ่มีมีอะไรบ่โอ้ยเนาะน้องอาอายน้องเพลงน้องคิมมี่เออเอา
คิมครับ
คิมครับผม
คิมครับ
เอาผู้ไล่สดก็ไล่ไปผู้ถ่ายคลิปก็ถ่ายไปพี่น้องเฮาเบิ่งกันไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ก็เบิ่งกันไปนะครับเบิ่งได้ทุกช่องนะครับทีมงานเฮาก็ถ่ายคลิปแน่ไล่สดแน่นะครับพี่น้องก็แวะไปเบิ่งช่องนั่นช่องนี้ให้กำลังใจทุกช่องนะครับเนาะกดแชร์กดไลค์ให้ทุกช่องนะครับอ่ะบรรยากาศในสำนักงานวันนี้ก็จะขออนุญาตนะครับถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะไหนจังว่ากันนะครับตอนนี้ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยสักครู่เพราะว่าเขาสอบมาแต่บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามสี่โมงนะครับตอนนี้ก็จักโมงนะบุนะครับเดี๋ยวจังน้อยก็สิซ้อมอีกรอบที่สองในเรื่องล่ำแก้วนามาปีนี้นะครับฝากพี่น้องเด้อวันที่สิบสี่วันเสาร์ที่จะฮอดนี่นะครับจะได้กลับมาให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมในไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับล่ำเรื่อง อี พี พิเศษนะครับนั่งสิบสองว่าสันสิเป็นจังไดมาเบิ่งกันพี่น้องนะครับเนาะอ่ะโอเคครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องไปแล้วไปแล้ว